ครับ สวัสดีครับ ผมช่างอาร์ตนะครับ วันนี้ผมมีมีดมานำเสนอขายอยู่ สาม เล่มครับ โดย หนึ่ง เล่มจะเป็นมีดที่ผมลงขายชุด เก้า นิ้วไปนะครับ พอดีผมทำฝักให้ลูกค้าผิดแบบนะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นฝักไม้ แต่ว่าผมลืมผมไปทำเป็นฝักไข่เด็กนะครับ เลยจะเอามาลงขายให้นะครับ ตัวนี้เป็นใบยาว เก้า นิ้วนะครับ เป็นด้ามไม้พยุง มาพร้อมกับฝักไข่เด็กสีดำนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ ไม่มีหลุดนะครับ อันนี้คือเล่มแรกนะครับ เป็นเหล็กซุปเก้าชุบบ่อเกลือนะครับ ตัวนี้ครับ ขนาดกำลังดีเลยนะครับ ตัวนี้ ทิ้งผิวไฟด้วยครับ เดี๋ยวผมรีวิวคมให้สักเล็กน้อยนะครับ เล่มแรก อันนี้คือคมหวานๆเลยนะครับ ตัวนี้ทดสอบฟันของแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูน้ำหนักกันนะครับ ตัวนี้ น้ำหนักเฉพาะเล่มอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบเก้า กรัมนะครับ ส่วนสันหนาของมีด จะอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สันหนา เจ็ด มิลนะครับ ส่วนน้ำหนักพร้อมฝักนะครับ จะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบหก กรัมนะครับ ถือว่าไม่หนักมากนะครับ กำลังพอดีครับ ใบยาว เก้า นิ้ว ตัวนี้พร้อมฝักอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ใบยาว เก้า นิ้ว ถ้าลูกค้าต้องการเก็บปลายทาง มีบวกเพิ่ม เจ็ดสิบ บาทนะครับ ตัวนี้เก็บปลายทางนะครับ บวกเพิ่มอีก เจ็ดสิบ บาท เรามาดูเล่มที่สองนะครับ เล่มที่สอง เล่มนี้จะใบยาว เดี๋ยวผมวัดให้นะครับ เล่มนี้ใบยาวประมาณ สิบเอ็ด นิ้วครับ เป็นเล่มใหญ่เลยครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการไปใช้งานหนัก ถึกทนแน่นอนครับ ตัวนี้ผมรับประกันตลอดการใช้งานอยู่แล้วครับ ตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ประดู่นะครับ มีหมุดโมเสกตรงกลางด้วย นี่นะครับ น้ำหนักกำลังดีครับตัวนี้ เดี๋ยวผมรีวิวคมให้สักเล็กน้อยนะครับ เล่มที่สอง เป็นเหล็กซุปเก้าชุบบ่อเกลือเหมือนกันนะครับ คมหวานๆเลยครับ เรามาดูน้ำหนักกันนะครับ แปดร้อยหกสิบสอง กรัมนะครับ น้ำหนักตัวนี้ เพราะว่าเป็นมีดขนาดใหญ่น้ำหนักก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าใช้งานดีแน่นอนครับ สันหนา เจ็ดมิลครับ ประมาณ เจ็ด มิลนิดๆนะครับ ตัวนี้ บางคนสงสัยว่าทำไมยิ่งเล่มใหญ่สันถึงไม่เพิ่มด้วย ถ้ายิ่งสันเพิ่มด้วยน้ำหนักมันจะยิ่งเยอะ และเราจะใช้งานได้ไม่ดีครับ ตัวนี้กำลังดีครับ ทิ้งผิวไฟนะครับ เรามาดูเล่มที่สองนะครับ อ่า ผมลืมแจ้งราคาไปครับ ตัวนี้เฉพาะเล่มจะอยู่ที่ สองพัน บาท รับพร้อมฝักไข่เด็กหรือฝักหนังจะอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่ามาจากช่อง YouTube นะครับ พร้อมฝักผมลดให้เหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ เล่มนี้ เรามาดูเล่มที่สองกันนะครับ เออ เล่มที่สามนะครับ พูดผิดขออภัยครับ เล่มที่สามจะเป็นโบวี่นะครับ ตัวนี้ ใบยาว สิบ นิ้วครับ เล่มนี้ใบยาว สิบ นิ้ว จะทรงเดียวกับตัวใบยาว เก้า นิ้วนะครับ แต่ตัวนี้จะ สิบ นิ้ว จะยาวขึ้นมาหน่อย ตัวนี้เฉพาะเล่มจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมฝักไข่เด็กจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ จัดราคาพิเศษให้เราครับ ตัวนี้ เป็นเหล็กซุปเก้าชุบบ่อเกลือด้ามพยุงนะครับ มีของแค่สามเล่มครับ ท่านใดสนใจให้ไวเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหมดตัวนี้ก็คือต้องสั่งทำครับ ผมรีวิวคมให้เล็กน้อยนะครับ คมพอใช้ได้ครับ
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive.